ผิวเนียนใส สดชื่นมีชีวิตชีวาทุกครั้ง เมื่อใช้สบู่ทิพเกสร สบู่ทิพเกสร ส่วนผสมจากน้ำนมข้าว และสารสกัดจากหัวไชเท้า พร้อมวิตามินอ e จากธรรมชาติ ใช้ทุกวันทำให้ฝ้าค่อยๆ จางลง ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้า หรือสิวเซียน ให้ผิวพรรณคุณสวยสดใส เนียนนุ่ม สบู่สมุนไพรทิพเกสร คุณภาพเป็นที่ยอมรับ สนใจเลือกซื้อได้ที่